ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าแสวงหาเพียงพระองค์ โปรดให้บริบูรณ์เติบโตหลั่งไหลดังน้ำที่เอ่อล้นทั่วแผ่นดิน ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ข้าปรารถนาเพียงพระองค์ จิตวิญญาณจำเริญด้วยพระคุณในความเชื่อในความรักในความหวัง ในพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็น ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความห หวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ปั้นแต่งชีวิตข้าพระองค์ให้เป็นคนที่พระองค์ปรารถนาให้ข้าเป็นให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์ ให้ยังรากลึกในพระคำและเติบโตขึ้นในความหวัง ให้ข้าเป็นเมล็ดพันธุ์ของพระองค์
พระธรรมเอสราบทที่ 9 ภายหลังเหตุการณ์เหล่านั้นเหล่าผู้นำมาแจ้งแก่ข้าพเจ้าว่า ประชากรอิสราเอลรวมทั้งปุโรหิตและคนเลวี ไม่ได้แยกตัวจากชนชาติเพื่อนบ้าน ซึ่งมีธรรมเนียมปฏิบัติอันน่าชิงชังแบบเดียวกับชาวคานาอัน ชาวฮิตไท ชาวเปริซี ชาวเยบุส ชาวอัมโมน ชาวโมอับ ชาวอียิปต์ และชาวอาโมไร พวกเขารับบุตรสาวของคนเหล่านั้นมาเป็นภรรยาและเป็นสะใภ้ ทำให้เผ่าพันธุ์บริสุทธิ์ปนเปกับชนชาติทั้งหลายโดยรอบ ทั้งพวกผู้นำและเจ้าหน้าที่ ก็เป็นตัวการในเรื่องความไม่ซื่อสัตย์นี้ เมื่อข้าพเจ้าได้ยินเช่นนี้ก็ฉีกเสื้อผ้าถึงผมถึงหนวด และนั่งลงด้วยความตระหนกตกใจ แล้วทุกคนที่ยำเกรงพระดำรัสของพระเจ้าแห่งอิสราเอลจนตัวสั่น ก็มานั่งล้อมรอบข้าพเจ้า เนื่องด้วยความไม่ซื่อสัตย์ของเหล่าเชลย ข้าพเจ้านั่งอยู่ที่นั่นด้วยความตกใจจวบจนเวลาถวายเครื่องเผาบูชายามเย็น แล้วเมื่อถึงเวลาถวายเครื่องเผาบูชายามเย็น ข้าพเจ้าจึงลุกขึ้นจากการนั่งเป็นทุกข์ ทั้งที่เสื้อผ้าขาดวิ่น คุกเข่าชูมือต่อพระยาเวห์พระเจ้าของข้าพเจ้า และอธิษฐานว่า ข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์อดสูละอายใจเกินกว่าจะเงยหน้าขึ้นต่อพระองค์ ผู้ทรงเป็นพระเจ้าของข้าพระองค์ เพราะบาปของข้าพระองค์ทั้งหลายสูงท่วมศีรษะ และความผิดของเหล่าข้าพระองค์ ขึ้นถึงฟ้าสวรรค์ นับแต่สมัยบรรพบุรุษจวบจนบัดนี้ ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความผิดใหญ่หลวง เพราะบาปของข้าพระองค์ทั้งหลาย ทำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายกับกษัตริย์และเหล่าปุโรหิต ตกเป็นเหยื่อคมดาบ ตกเป็นเชลยถูกย่ำยีและถูกปล้นชิง ได้รับความอัปยศอดสูโดยน้ำมือของบรรดากษัตริย์ต่างชาติดังเช่นทุกวันนี้ แต่บัดนี้ ในชั่วขณะหนึ่ง พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ทรงเมตตาให้มีชนหยิบมือที่เหลือ ทรงให้เหล่าข้าพระองค์มีที่มั่นคงในสถานนมัสการของพระองค์ และพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งปวง ทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายได้ชื่นตาชื่นใจ บรรเทาจากภาวะคับแค้นที่ตกเป็นทาส ถึงแม้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นทาส พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายก็ไม่ทิ้งเหล่าข้าพระองค์ไว้ให้ถูกจองจำ พระองค์ทรงเมตตากรุณาเหล่าข้าพระองค์ต่อหน้าบรรดากษัตริย์แห่งเปอร์เซีย พระองค์ประทานชีวิตใหม่แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย เพื่อสร้างพระนิเวศของพระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลายขึ้นใหม่ และซ่อมแซมส่วนที่ปรักหักพัง และประทานปราการป้องกันในยูดาห์และเยรูซาเล็ม ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย ถึงขนาดนี้แล้ว ข้าพระองค์ทั้งหลายจะกราบทูลว่าอะไรได้ เพราะข้าพระองค์ทั้งหลายได้ละเลยพระบัญชา ซึ่งพระองค์ประทานไว้ ผ่านทางบรรดาผู้เผยพระวจนะ ผู้รับใช้ของพระองค์ว่า ดินแดนที่เจ้าจะเข้าครอบครองนั้นเสื่อมทรามไปเพราะมลทินบาปของชาวดินแดนนั้น พวกเขาทำให้ดินแดนแปดเปื้อนมลทิน จากสุดเขตด้านหนึ่งจดอีกด้านหนึ่ง โดยการประพฤติอันน่าชิงชัง ฉะนั้นอย่ายกบุตรสาวให้แต่งงานกับบุตรชายของเขา หรือรับบุตรสาวของเขามาเป็นสะใภ้ อย่าทำสัญญาผูกมิตรกับพวกเขาไม่ว่าจะเป็นเวลาใด เพื่อว่าเจ้าจะได้เข้มแข็งและอิ่มเอมกับความอุดมสมบูรณ์ของดินแดน และสืบทอดเป็นมรดกแก่ลูกหลานตลอดไป สิ่งที่เกิดขึ้นกับข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นก็เป็นผลจากการประพฤติชั่วและความผิดใหญ่หลวงของข้าพระองค์ทั้งหลาย ถึงกระนั้น ข้าแต่พระเจ้า พระองค์ก็ทรงกรุณาลงโทษข้าพระองค์ทั้งหลาย น้อยกว่าที่ข้าพระองค์ทั้งหลายสมควรจะได้รับ และทรงโปรดให้ข้าพระองค์ทั้งหลายมีคนหยิบมือหนึ่งที่เหลือนี้ ก็แล้วข้าพระองค์ทั้งหลายยังจะละเมิดพระบัญชาของพระองค์ และไปแต่งงานกับชนชาติที่ยึดถือธรรมเนียมปฏิบัติอันน่าชิงชังเช่นนั้นอีกหรือ มีหรือที่พระองค์ จะไม่ทรงพระพิโรธ จนทำลายล้างข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ให้เหลือรอดแม้แต่คนหยิบมือเดียว ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอล พระองค์ทรงชอบธรรมแล้ว ทุกวันนี้ข้าพระองค์ทั้งหลายเป็นเพียงคนหยิบมือที่เหลือ ข้าพระองค์ทั้งหลายมีความผิดต่อหน้าพระองค์ เพราะมลทินนี้ข้าพระองค์ไม่อาจยืนอยู่ต่อหน้าพระองค์ได้แม้สักคนเดียว
หวังว่าพี่น้องจะได้ข้อคิดจากการอ่านพระธรรมเอสราบทที่ 9 นะครับ ข้อคิดของพี่น้องอาจจะเหมือน หรืออาจจะแตกต่างจากข้อคิดของผมก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าพี่น้องกำลังเผชิญสถานการณ์อย่างไร แล้วก็พระเจ้าต้องการจะตรัสกับท่านอย่างไร ผมได้ข้อคิดอยู่ในข้อที่2ครับ พระคัมภีร์ได้บอกว่า เพราะพวกเขารับบุตรหญิงของชนเหล่านี้เป็นภรรยาของเขาเองและของบุตรชายของเขา ดังนั้นเชื้อสายบริสุทธิ์ได้ปะปนกับชนชาติทั้งหลาย และพวกหัวหน้าและผู้ครองเมืองเป็นแม่แบบในความผิดนี้ พี่น้องครับการแต่งงานกับคนต่างชาติเป็นสาเหตุที่ทำให้คนอิสราเอลทิ้งพระเจ้า และไปนมัสการรูปเคารพ และทำให้พระเจ้าโกรธและลงโทษและให้เขาตกไปเป็นเชลยของบาบิโลนมาแล้วตั้ง70 ปี ตอนนี้พระเจ้าได้ให้อภัยพวกเขาแล้ว ครบกำหนด 70 ปีแล้ว พระองค์ทรงพาพวกเขา กลับมาที่กรุงเยรูซาเล็ม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือพวกเขากลับไปทำบาปแบบเดิมอีก เอสราจึงเสียใจมาก และได้อธิษฐานสารภาพบาปให้แก่ประชาชน และคนที่ทำความบาป ก็คือผู้นำเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีในเรื่องนี้ จึงทำให้คนอิสราเอลทั้งหมดทำตาม แม่แบบผู้นำเป็นอย่างไร สมาชิกก็จะเป็นอย่างนั้นเหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่าปุโรหิตเป็นอย่างไร ประชากรก็เป็นอย่างนั้น ในฐานะของผู้นำ เราเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อผู้ตาม ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลในเรื่องที่ดีหรือเรื่องที่ไม่ดี สมาชิกจะทำตามแบบอย่างที่เขามองเห็นจากชีวิตของผู้นำ ถ้าเรายืนหยัด สมาชิกก็จะยืนหยัด ถ้าเราประนีประนอม สมาชิกก็จะประนีประนอมด้วย เหมือนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ เมื่อปุโรหิต และคนเลวีไปแต่งงานกับคนต่างชาติ ซึ่งเป็นการประนีประนอมกับหลักการของพระคัมภีร์ คนอิสราเอลในเยรูซาเล็มก็ทำตามทั้งหมด เพราะอะไรครับ เพราะเขาเห็นว่าถ้าผู้นำยังทำผิดพระคัมภีร์ได้ พวกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะทำผิดพระคัมภีร์ และนี่เป็นสาเหตุที่ทำให้พระเจ้าไม่สามารถจะอวยพรคนอิสราเอล ดังนั้นเมื่อเอสราปุโรหิตรู้เรื่องนี้จึงต้องรีบมาแก้ไขปัญหานี้ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราควรจะเรียนรู้ว่าเมื่อเราเป็นผู้นำระดับสูงเมื่อเรารู้ว่าในคริสตจักรเรามีปัญหาที่ไม่ถูกต้องที่ผิดจากพระคัมภีร์ในเรื่องใดเมื่อเรารู้เราจะต้องรีบแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในคริสตจักรทันทีไม่ปล่อยเวลาผู้นำต้องไม่ปล่อยปละละเลยผู้นำต้องไม่ใส่เกียร์ว่าง โดยเฉพาะถ้าเป็นการประนีประนอมกับหลักการพระคัมภีร์ อันไหนที่เราไม่รู้เราก็คง จัดการอะไรไม่ได้แต่ถ้าอันไหนที่เรารู้แล้วเราคงจะไม่จัดการไม่ได้ เพิ่งคุยกับเพื่อนผู้รับใช้คนหนึ่งที่คุยเรื่องของว่าเมื่อเขารู้ว่าผู้นำเขาทำผิดจะต้องทำอย่างไรผมก็ให้คำแนะนำไปบอกว่าถ้าเรารู้ว่าเขาทำผิดเราจะต้องแก้ไขจัดการให้ถูกต้องตามพระคัมภีร์ และผู้นำคนนั้นบอกโอ้อย่างนี้ไม่รู้ก็ดีกว่าผมก็บอกว่าก็ถ้าเราไม่รู้เราก็ไม่รู้จะไปแก้ไขได้ยังไงก็ไม่ใช่ความผิดของเราแต่ถ้าเรารู้แล้วแต่เราไม่แก้ไขนั่นแหละคือความผิดของเราเหมือนที่พระคัมภีร์บอกเราเป็นคนยามจำได้ไหมครับคนยามเมื่อมีศัตรูมาถ้าได้ป่าวประกาศแล้วถ้าคน ที่ฟังอยู่ไม่เชื่อไม่ทำตามในที่สุดศัตรูมาทำร้ายมาฆ่าตายอันนี้ไม่ใช่ความผิดของยาม แต่ถ้าเห็นศัตรูมาแล้วไม่บอกและทำให้ต้องตายเพราะศัตรูทำร้ายอันนี้เป็นความผิดของคนยามเช่นเดียวกันครับผู้นำเราจะต้องแก้ไขจัดการกับปัญหาความบาปถ้าเรารู้โดยเฉพาะถ้าเป็นความบาปที่เกี่ยวกับการประนีประนอมกับหลักการพระคัมภีร์พระคัมภีร์ว่าเชื้อยีสต์นิดเดียวหรือนะครับเชื้อขนมเพียงนิดเดียวทำให้ขนมฟูขึ้นทั้งถาดได้ฉันใดความบาปนิดเดียวที่ไม่ถูกจัดการก็จะก่อให้เกิดการเลียนแบบของสมาชิกไปทั่วคริสตจักร ฉันนั้นอันดังนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้นำเราจะต้องระลึกอยู่เสมอว่าการกระทำหรือไม่กระทำนะครับการละเลยนะครับหรือการที่ละเว้น จะมีผลถึงสมาชิกที่อยู่ภายใต้ความดูแลของเรา ก่อนจะทำบางสิ่งบางอย่างถ้าเราเป็นผู้นำเราจะต้องคิดอย่างรอบคอบก่อนเพราะผลที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่ใช่จะเกิดขึ้นแก่ตัวเราเท่านั้นแต่คริสตจักรของเราด้วยการตัดสินใจของเราจะส่งผลต่อครอบครัวของเราจะส่งผลต่อคริสตจักรของเราในอนาคต อย่าคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเมื่อพี่น้องเป็นผู้นำแล้วไม่เป็นเรื่องส่วนตัวฮะการตัดสินใจของท่านจะมีผลต่อคนที่ท่านดูแลอยู่ จะต้องมีผลไม่เป็นผลดีก็เป็นผลร้ายเราทุกคนเป็นอวัยวะของพระกายมีความเกี่ยวข้องกันอวัยวะหนึ่งเจ็บอวัยวะหนึ่งก็เจ็บด้วยอวัยวะหนึ่งได้รับเกียรติอวัยวะหนึ่งก็ได้รับเกียรติด้วยดังนั้นเราเป็นมีผลต่อกันและกันโดยเฉพาะผู้นำดังนั้นจึงจงเป็นแม่แบบที่ดีในพระคัมภีร์ตอนนี้เราพูดถึงแม่แบบที่ไม่ดีใช่ไหมครับแต่เราจะต้องเป็นแม่แบบที่ดี ต่อสมาชิกของเราเหมือนที่เปาโลได้พูดกับพี่น้องที่คริสตจักรโครินธ์ว่าจงทำตามอย่างข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าทำตามอย่างพระคริสต์นั้นเปาโลเป็นผู้นำ เป็นอัครทูตเขาก่อนที่เขาจะให้สมาชิกทำตามเขาเขาต้องเป็นไงครับทำตามพระคริสต์ก่อนและสมาชิกก็เป็นไงดูตามแบบของเขาเพราะว่าสมาชิกมองไม่เห็นพระคริสต์นะครับพระคริสต์เป็นพระวิญญาณนะฮะ สมาชิกจะต้องเลียนแบบเปาโลซึ่งเป็นมนุษย์ซึ่งเลียนแบบพระคริสต์ดังนั้นเราก็จะต้องเลียนแบบผู้นำและผู้นำก็ต้องเป็นต้นแบบที่ดีใช่ไหมถ้าต้นแบบดีนะเป็นแบบแม่พิมพ์ที่ดีนะพิมพ์ออกมาก็จะเหมือนกันหมดถ้าแม่พิมพ์เบี้ยวเนี่ยที่พิมพ์ออกมาก็จะเบี้ยวหมดถูกไหมครับดังนั้นเราจึงต้องระมัดระวังนะครับที่จะต้องเป็นต้นแบบที่ดีให้กับสมาชิกในคริสตจักรของเรา เราจะต้องมีอิทธิพลในทางที่ดีต่อสมาชิกและอิทธิพลของผู้นำนะครับพี่น้อง ไม่ได้เกิดขึ้นจากตำแหน่งของผู้นำนะครับไม่ใช่เราตั้งใครเป็นผู้นำแล้วเขาจะมีอิทธิพลไม่ใช่เลยครับอิทธิพลของผู้นำเกิดจากลักษณะชีวิตของผู้นำ คนจะเชื่อฟังคนจะทำตามเราคนจะร่วมมือร่วมใจกับเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของเราเคยเห็นผู้นำที่มีตำแหน่งแต่สมาชิกไม่ทำตามไหมครับนำใครไม่ได้เลยเพราะชีวิตไม่สอดคล้องเห็นไหมครับดังนั้นการเป็นผู้นำจึงไม่ใช่เป็นตำแหน่งแต่เป็นที่ลักษณะชีวิตดังนั้นเนื่องจาก ผู้นำก็คือมีผู้ตามนั้นเขาก็จะตามเราแหละครับไม่ว่าเราจะมีลักษณะชีวิตที่ดีหรือไม่ดีเราเป็นต้นแบบที่ดี เขาก็ตามเราเป็นต้นแบบที่ไม่ดีเขาก็จะตามดังนั้นถ้าเป็นอย่างนี้เราควรจะมี การ ลักษณะชีวิตที่ดีที่เป็นต้นแบบเพื่อสมาชิกของเรานะครับจะได้เดินตามได้อย่างชัดเจนอาเมนไหมครับผมเคยพูดไปแล้วความสำเร็จขององค์กรใดๆก็ตามไม่ว่าจะเป็นองค์กรฝ่ายโลกหรือองค์กรฝ่ายคริสตจักรของเราความสำเร็จขององค์กรขึ้นอยู่กับ ทีมผู้นำ ขึ้นอยู่กับตัวผู้นำว่าเราก็เป็นต้นแบบที่ดีหรือไม่ถ้าเขาเป็นต้นแบบที่ดีสมาชิกในองค์กรสมาชิกในคริสตจักรนั้นก็จะเดินตามแล้วก็จะทำให้การรับใช้พระเจ้าของเขานั้นง่ายขึ้นเพราะว่ามีคนร่วมมือมากขึ้นก็ขอให้ผู้นำทุกคนนะครับเลียนแบบอย่างนะครับของพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เป็นต้นแบบที่ดีแก่สมาชิกอาเมนไหมครับ ให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าสรรเสริญและขอบพระคุณพระองค์ที่พระเจ้าทรงสอนเราให้เป็นผู้นำที่ดีและเป็นต้นแบบที่ดีและไม่เป็นแม่แบบที่ไม่ดีเหมือนกับที่เราได้อ่านในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ซึ่งปุโรหิตและคนเลวีเป็นต้นแบบที่ไม่ดีคือไปแต่งงานกับคนต่างชาติส่งผลให้คนอิสราเอลทั้งหมดทำตามไปด้วยขอพระเจ้าโปรดให้เราตระหนักถึงว่าชีวิตของผู้นำนั้นมีผลต่อผู้ตามให้เราตัดสินใจให้เรากระทำทุกอย่างอย่างถูกต้องและเป็นต้นแบบที่ดีของสมาชิกขอบคุณพระเจ้าและสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะมีโอกาสอธิษฐานเผื่อคนที่ไม่สบายเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับพระคัมภีร์ในลูกาบทที่9ข้อ1ข้อที่2บอกว่าเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บ ทุกประการที่เกิดขึ้นในร่างกายของเราเมื่อเรามีสิทธิอำนาจอยู่เหนือโรคภัยไข้เจ็บเมื่อเราออกคำสั่งให้มันออกไปมันก็ต้องเชื่อฟังเราเอาไหมครับดังนั้นพี่น้องที่ไม่สบายที่ฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ นะครับเอามือวางตรงที่เจ็บป่วยนะครับพี่น้องที่สบายดีแต่ว่ารู้ว่ามีคนคนหนึ่งไม่สบายพี่น้องเอานะครับพูดถึงชื่อของคนคนนั้นพูดถึงโรคของคนคนนั้นแล้วเราจะสั่งในนามพระเยซูให้มันออกจากร่างกายของเขา พร้อมนะครับ ข้าแต่พระเจ้าในพระนามพระเยซูเรามีสิทธิอำนาจเหนือโรคภัยไข้เจ็บทุกประการที่เกิดขึ้นบัดนี้เราสั่งให้โรคภัยไข้เจ็บดังกล่าวดังต่อไปนี้ออกไปจากร่างกายของเราโรคโควิดจงออกไปเส้นเลือดในสมองแตกเส้นเลือดไปเลี้ยงหัวใจตีบต้อในตาไซนัสไมเกรนความดันสูงความดันต่ำคอเลสเตอรอลสูงไตที่มีปัญหาตับที่มีปัญหาโรครูมาติซึมโรคเกาต์การชาตามมือตามเท้าการเป็นอัมพฤกษ์การเป็นอัมพาตการเป็นโรคกระเพาะอาหารโรคลำไส้เล็กโรคลำไส้ใหญ่โรคกรดไหลย้อนโรคร้อนในเนื้องอกทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายมะเร็งทุกจุดที่เกิดขึ้นในร่างกายโรคซึมเศร้าและโรคอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนามมาแต่เป็น เกิดขึ้นกับพี่น้องทุกคนที่กำลังฟังมานาจารย์ใหญ่อยู่ในขณะนี้เราสั่งในนามพระเยซูให้โรคภัยไข้เจ็บจงออกไปจากทุกร่างกายอาเมนขยับตัวดูนะครับ ทำสิ่งที่ทำไม่ได้มาก่อนด้วยความเชื่อพระเจ้าจะรักษาท่านให้หาย อย่าลืมนะครับทางด้านซ้ายมือของท่านหน้าจอมี QR code เมื่อท่านสแกนหรือถ่ายรูปท่านก็จะพบเมนูที่เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายวิญญาณของท่านหลายเมนูด้วยกันเช่นเมนูมานาจานใหญ่ตั้งแต่ครั้งแรกจนถึงครั้งนี้อยู่ในนั้นแล้วเมนูคำเทศนาของผมหลายร้อยคำเทศนาอยู่ในนั้นแล้วเมนู18บทจะทำให้ผู้เชื่อใหม่เติบโตอย่างเข้าใจพื้นฐานของคริสเตียนส่งไปให้ผู้เชื่อใหม่ฟังได้ครั้งละบทนะครับอยากจะประกาศข่าวประเสริฐเข้าไปเลยครับเมนูพระเจ้ามีจริงหรือก็จะมีคลิปวิดีโอสั้นๆง่ายต่อการเข้าใจส่งไปให้คนที่ท่านอยากจะประกาศ ไม่พอใจอยากจะส่งคำพยานชีวิตนะครับมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ คนของเรา เคยเกิดขึ้นและเอาชนะได้แล้วโดยพระเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอาชนะปัญหาครอบครัวปัญหาการเงินปัญหาโรคภัยไข้เจ็บและอยากจะส่งไปให้คนบางคนที่อยากจะประกาศเข้าไปในคลิปคำพยานชีวิตของเรามีหลายร้อยคำพยานชีวิตส่งไปให้เขาได้เลยนะครับ อยากจะตอบคำถาม ว่าเป็นคริสเตียนทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้บ้าง เข้าไปในเมนูคำถามคำตอบที่คริสเตียนมักจะถามเพื่อท่านจะเกิดความเข้าใจ อย่าลืมนะครับแชร์มานาจานใหญ่ไปให้คนบางคนที่ท่านรู้จักแล้วก็ท่านคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเขาเขาอาจจะอยู่ในที่หรือในประเทศที่ไม่มีคริสตจักรมาเลยหรือเขาอาจจะ ไม่สามารถจะไปนมัสการคริสตจักรได้ เนื่องจากปัญหาทางด้านส่วนตัวปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับก็ส่งมานาจานใหญ่ไปให้กับเขาให้เขากดติดตามเพื่อทุกๆเช้านะครับตอน 9 โมงเช้าเขาก็จะได้ฟังพระวจนะของพระเจ้าเขาก็จะได้รับการหนุนจิตชูใจเพื่อที่เขาจะไม่ได้อยู่คนเดียวเขาจะรู้ว่านะครับมีพี่น้องนะครับอยู่ด้วยกับเขานะครับอย่างน้อยก็เจอกันทางมานาจานใหญ่ทุกเช้า พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับมานาจานใหญ่สวัสดีครับ
แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปร ยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมายเราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหน ชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายไม่รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ แม้วันคืนจะเป็นยังไงเรายังมีกัน ทุกๆเวลาพระองค์ยังคงไม่เคยผันแปรยังมั่นคงอยู่เสมอ ไม่เสื่อมคลาย รู้พระองค์ยังคงดูแลไม่เคยไปไหน และก็รู้พระองค์อวยพรชีวิตอยู่เสมอไปให้เห็นการอัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ของพระองค์ เราคือเมล็ดพันธุ์ที่กำลังโตเพื่อพร้อมเป็นพรมากมาย เราคือเมล็ดพันธุ์เป็นครอบครัวใหญ่ ที่พระองค์ทรงพอพระทัย จะอยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางใน ความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ อยู่ในรักของพระเยซูที่มีพระองค์นำทางในความหวังที่พระองค์ทรงให้เราได้เดินด้วยกันไม่ว่าใครมาจากไหน เราอยู่ในพระคริสต์ในพระกายเดียวกัน และต่อจากนี้ไม่ว่าพระองค์จะนำให้เราไปไหนชีวิตของเราจะเป็นพระพรต่อคนมากมายให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์ ให้รู้เรามาจากไหน พระองค์จะบังคับบัญชาพระพรลงมาสู่ครอบครัวเมล็ดพันธุ์